สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชวามีคำถามหนึ่งค่ะ มาถามว่าฉันคือใคร เป็นคำถามที่ทุกคนอาจจะเคยถามตัวเองมาแล้วนะคะ และวันนี้โค้ชวาก็มีคำตอบค่ะ คำตอบในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ไขความลับของสมองด้วย Emergenetics นะคะ EG Brain ค่ะ แบบทดสอบอัจฉริยะค่ะ เขียนโดยท่านอาจารย์ดร.นรินทร์ หวังศรีวัฒนกุลนะคะ ขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้และให้คำปรึกษาค่ะ ฉันคือใครคะ ทำไมฉันไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่ ทำไมฉันไม่เหมือนลูกฉัน ทำไมฉันไม่เหมือนพี่น้อง ทำไมฉันไม่เหมือนเพื่อนร่วมงานและเพื่อนๆของฉันเลย และทำไมคนเหล่านั้นไม่เหมือนฉันนะคะ Emergenetics มีคำตอบให้ค่ะ เขาบอกว่ารูปแบบความคิดของคนซึ่งนำไปสู่พฤติกรรมที่เราเห็นกันนะคะ ก็จะมี 4 กลุ่ม 4 ประเภทนะคะ แบ่งเป็นสีที่จับง่ายๆเลย คือสีเหลืองค่ะ ข้างบนนี้ค่ะ เป็นกลุ่ม Conceptual ค่ะ Conceptual คืออะไรคะ กลุ่มนี้ชอบ concept ชอบความคิด เขาให้ชื่อว่าเป็นความคิดเชิงมโนทัศน์ค่ะ เขาจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ เป็น concept นะ เป็นจินตนาการต่างๆ และจะลงมือทำด้วยความคิดความเชื่อตัวเองว่าฉันทำได้นะ ฉันจะลงมือทำมันนะคะ จากความคิดของตัวเองเลยนะคะ กลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ สีแดงค่ะ สีแดงคือกลุ่มโซเชียลนะคะ โซเชียลคือกลุ่มความคิดเชิงสานสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับคนค่ะ ความสัมพันธ์สำคัญมากค่ะ เขาจะลงมือทำต่อเมื่อเขาคิดว่าสิ่งนั้นนะมันทำให้คนมีความสัมพันธ์กัน ความสุข มีความสนุกค่ะ เขาจึงจะลงมือทำนะคะ กลุ่มที่3ค่ะ สีเขียวนี่ค่ะ ความคิดเชิง structural นะคะ ความคิดเชิงแบบแผนค่ะ คนกลุ่มสีเขียวเนี่ยจะทำอะไรก็ตามจะต้องมีขั้นมีตอนมีแบบมีแผนที่ชัดเจน ดูคู่มือค่ะ คู่มือว่ายังไงฉันจะทำตามมันนั้น อย่ามาให้ฉันทำตามแบบแนวคิดหรือเพื่อความสนุกสนานความสัมพันธ์ฉันไม่ทำนะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของสีน้ำเงินค่ะ analytical ค่ะ ชื่อก็บอกนะ กลุ่มนี้คือเอาข้อมูลมา ส่งข้อมูลมา มีข้อมูลมาไหม ส่งส่งส่งมาค่ะ และก็จะมาวิเคราะห์ วิเคราะห์ และจะลงมือทำต่อเมื่อผลการวิเคราะห์ข้อมูลบอกว่าฉันควรจะทำอันนี้ ฉันจึงจะลงมือทำค่ะ พอจะ นึกออกไหมคะว่าฉันคือใคร ฉันเป็นสีไหน ฉันเป็นสีไหนค่ะ และคือถ้าเราฟังทั้งสี่สีแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าสีนี้ค่ะ เหลือง แดงนะคะ จะเป็นสมองซีกขวาค่ะ ซึ่งใช้เรื่องของความคิดจินตนาการความสัมพันธ์ และสีเขียวสีน้ำเงินนะคะ ซีกนี้ก็จะเป็นสมองซีกซ้ายค่ะนะคะเป็นเรื่องของ หลักตรรกะนะคะ ขั้นตอนความคิดข้อมูลต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมฉันไม่เหมือนใครทำไมใครไม่เหมือนฉัน เพราะเรามีสี่สีอยู่ในตัวเราเอง และเราก็มี DNA นะคะ มาเป็น ของตัวเรา และเราก็มีการเรียนรู้ที่ทำให้สีบางสีเนี่ยค่ะ โดดเด่นขึ้นมา ประการสำคัญคือเราจะสร้างสมดุลยังไง ถ้าเราเป็นสีเหลืองเราควรจะมีเขียวกับน้ำเงินมากขึ้นไหม ถ้าเราเป็นเขียวน้ำเงินเราควรจะพัฒนาเพิ่มเหลืองหรือแดงเพิ่มขึ้นไหม นี่คือหลักการและก็แนวคิดนะคะ ก็เชิญชวนเพื่อนๆมาเรียนรู้แล้วก็ฝึก นะคะ ในส่วนของ EG Brain รูปแบบความคิดให้เกิดความสมดุลกับตัวเอง ความสมดุลกับ บุคคลรอบข้างและความสมดุลกับโลกใบนี้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ